จะทำมันยังไงก็ปล่อย
หอมน่ารับประทานมากๆเลยครับท่านผู้ชม เป็นผักหวานป่านะครับ แกงง่ายๆนะครับ กับปลาแห้ง เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยครับ
70-80 โล ตายหมด ชีวิตมันเศร้า
ครับท่านผู้ชมนี่คือเก็บมาแบบอ่อนๆเลยนะครับ เราจะนำไปแกงนะครับ ยอดอ่อนๆแบบนี้แกงได้หมดเลยไม่ต้องลิไม่ต้องเด็ดอะไรเลยนะครับ สำหรับปลาแห้งที่เราจะใส่นะครับ วันนี้จะเป็นปลาตะเพียนปลาแห้งนะครับ ที่เราตากไว้กินได้เป็นเดือนเป็นปีนะครับ เราจะหั่นเป็นชิ้นนะครับ เป็นท่อนๆนะครับ หั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ ตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะนำไปใส่แกงผักหวานนะครับ เป็นผักหวานป่านะครับปลอดสารพิษนะครับ ที่ไปเก็บกับคุณตามานะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ เราก็จะนำปลานะครับ หอมกระเทียมพริกนะครับ แล้วก็กะปิ ใส่ใบตองปิ้งเลยนะครับ ปิ้งให้หอมๆนะครับ เหลืองๆ แล้วเราก็เอาไปโขลกนะครับผม ใส่แกงนะครับ ครับ เคล็ดลับทั้งหลายของเรานะครับ ตอนนี้ก็ทำการปิ้งใกล้สุกแล้วนะครับผม นี่ครับ สีสันนะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ หอม สูตรเด็ดจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปโขลกพริกกันนะครับ แล้วก็หอมกระเทียมนะครับ ที่เราย่างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมกันพริกกันหอมกระเด็นเนาะ โขลก ง่ายนะครับท่านผู้ชม หอมมากๆ กลิ่นหอมกระเทียมพริกย่างนะครับ เราสามารถใส่พริกสดลงไปได้นะครับท่านผู้ชม เพิ่มเติมได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ใส่นะครับ พริกแห้งย่างหอมมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ โขลกแค่พอหยาบนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม เราจะใส่กะปินะครับ ปิ้งนะครับ ลงไปด้วยนะ หอมๆนะครับ แกะออกจากใบตองนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ <laughs> อย่าไปใส่ทั้งใบตองนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ หอมมากๆ แล้วก็ ตั้งน้ำร้อนนะครับ น้ำเดือดแล้วเราจะใส่เครื่องนะครับ เครื่องแกงเรานะ ลงไปนะครับท่านผู้ชม ครับตั้งหม้อแกงน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกแกงที่เราโขลกลงไปครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ครับแล้วก็ใส่ปลาแห้งของเราลงไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย ผักหวานป่านะครับ น้ำร้อนนะครับเดือดพล่านเลยนะครับตอนนี้เราก็จะใส่ผักหวานป่าที่เราล้างแล้วนะครับเด็ดเราก็ทำการล้างเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ใส่ผักหวานป่าลงไปนะครับ เราก็จะทำการปรุงรสนะครับ เพิ่มความเค็มนะครับตามชอบนะครับใส่น้ำปลาลงไปนะครับผมหรือจะเป็นเกลือก็ได้นะครับ น้ำปลาใส่ลงไปนะครับต่อไปก็จะตามด้วยผงชูรสครับ โอมามิสักหน่อยนะครับผมผงชูรสนะครับตามชอบนะครับผม รสดีนะครับนี่เลยขาดไม่ได้เลยนะครับนัวนะครับรสดีรสดีอย่างที่ชื่อบอกเลยนะครับว่ารสดีนะครับ เราจะทำการคนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันแล้วก็ชิมตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟ หอมน่ารับประทานมากๆเลยครับท่านผู้ชมเป็นผักหวานป่านะครับแกงง่ายๆนะครับกับปลาแห้งเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยครับ ครับตักเสิร์ฟครับ น่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นแกงผักหวานป่านะครับปลาแห้งปลาตะเพียนนะครับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับปลาแห้งปลาตะเพียนของเราเนี่ย เราสามารถเอามาแปลงทำเมนูอาหารได้มากกว่า100เมนูเลยละครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ